ต่อไปเรามาดูแบบฝึกหัด 3.3 หน้า 100 นะคะ ให้นักเรียนเติมคำตอบโดยใช้ข้อมูลจากแผนภูมิ ข้อที่ 2 นะคะ เป็นแผนภูมิแท่ง แสดงปริมาณการรับจ่ายโลหิต เดือนสิงหาคมถึงเดือนธันวาคม พ.ศ. 2560 เส้นในแนวนอนนะคะ แสดงชื่อเดือนนะคะ มีเดือนสิงหาคม กันยายน ตุลาคม พฤศจิกายน และธันวาคม ส่วนเส้นในแนวตั้งนะคะ แสดงปริมาณหน่วยเป็นถุงนะคะ และแท่งสีฟ้านะคะ แทนด้วยปริมาณการรับโลหิต แท่งสีชมพู แทนด้วยปริมาณการจ่ายโลหิตนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ เดือนที่มีปริมาณการรับโลหิตมากที่สุดคือเดือนใด เดือนที่มีปริมาณการรับโลหิตน้อยที่สุดคือเดือนใด เรามาดูปริมาณการรับโลหิตก่อนนะคะ ให้นักเรียนดูแท่งที่เป็นสีฟ้านะคะ เดือนที่มีปริมาณการรับโลหิตมากที่สุดนะคะ คือเดือนตุลาคมนะคะ มี 83,012 ถุง ต่อไปค่ะ เดือนที่มีปริมาณการรับโลหิตน้อยที่สุดนะคะ เราก็จะดูแท่งสีฟ้า เดือนที่น้อยที่สุด คือเดือนธันวาคมนะคะ ทั้งหมด 60,034 ถุง ดังนั้นข้อ 1 นะคะ เดือนที่มีปริมาณการรับโลหิตมากที่สุด คือเดือนตุลาคม เดือนที่มีปริมาณการรับโลหิตน้อยที่สุด คือเดือนธันวาคม ข้อ 2 ค่ะ เดือนพฤศจิกายนมีปริมาณโลหิตคงเหลือกี่ถุง ปริมาณการรับโลหิตมี 67,857 ถุง ปริมาณการจ่ายโลหิต 63,477 ถุง โจทย์ถามว่าเดือนนี้มีปริมาณโลหิตคงเหลือกี่ถุง เราก็จะนำมาลบกันนะคะ 67,857 ลบ 63,477 7 ลบ 7 เหลือ 0 15 ลบ 7 เหลือ 8 7 ลบ 4 เหลือ 3 7 ลบ 3 เหลือ 4 6 ลบ 6 เหลือ 0 ได้เป็น 4,380 ดังนั้นข้อ 2 นะคะ ตอบ 4,380 ถุง ต่อไปค่ะ ข้อ 3 นะคะ เรียงลำดับชื่อเดือนที่มีปริมาณการจ่ายโลหิตจากน้อยไปมาก ปริมาณการจ่ายโลหิตให้นักเรียนดูแท่งสีชมพูนะคะ โจทย์ให้เรียงลำดับชื่อเดือนที่มีปริมาณการจ่ายโลหิตจากน้อยไปมากนะคะ เดือนที่น้อยที่สุดคือสิงหาคมนะคะ ต่อไปก็จะเป็นกันยายน ธันวาคม พฤศจิกายน และตุลาคมนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อ 4 ค่ะ เรียงลำดับชื่อเดือนที่มีปริมาณโลหิตคงเหลือจากมากไปน้อย จากรูปนะคะ ดูส่วนต่างความสูงของแท่งสีฟ้ากับสีชมพูนะคะ เดือนตุลาคมนะคะ ส่วนต่างจะมากที่สุด ดังนั้นเหลือโลหิตมากที่สุด รองลงมานะคะ ก็จะเป็นเดือนสิงหาคมนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเดือนกันยายน พฤศจิกายน และธันวาคมนะคะ หรือนักเรียนอาจจะนำปริมาณการรับโลหิต ลบด้วยปริมาณการจ่ายโลหิตของแต่ละเดือนนะคะ แล้วนำมาเรียงลำดับจากมากไปน้อยก็ได้นะคะ ข้อ 4 นะคะ เรียงได้เป็น ตุลาคม สิงหาคม กันยายน พฤศจิกายน และธันวาคม ข้อที่ 5 ค่ะ เดือนที่มีปริมาณโลหิตคงเหลือน้อยกว่า 4,500 ถุง คือเดือนใด เดือนสิงหาคมนะคะ 64,420 ลบ 56,831 0 ลบ 1 เหลือ 9 11 ลบ 3 เหลือ 8 13 ลบ 8 เหลือ 5 13 ลบ 6 เหลือ 7 ได้เป็น 7,589 ซึ่งมากกว่า 4,500 นะคะ เดือนกันยายนนะคะ 62,204 ลบ 57,576 14 ลบ 6 เหลือ 8 9 ลบ 7 เหลือ 2 11 ลบ 5 เหลือ 6 11 ลบ 7 เหลือ 4 5 ลบ 5 เหลือ 0 ได้เป็น 4,628 ซึ่งมากกว่า 4,500 นะคะ เดือนตุลานะคะ นักเรียนดูความสูงของแท่งสีฟ้ากับสีชมพูนะคะ โดย 1 ช่องนะคะ เพิ่มขึ้นทีละ 4,000 ความสูงนะคะ ประมาณ 3 บรรทัดนะคะ ดังนั้นผลต่างของปริมาณการรับและการจ่ายจะมากกว่า 4,500 นะคะ ต่อไปค่ะ เดือนพฤศจิกายนนะคะ 67,857 กับ 63,477 นำมาลบกันนะคะ 67,857 ลบ 63,477 7 ลบ 7 เหลือ 0 15 ลบ 7 เหลือ 8 7 ลบ 4 เหลือ 3 7 ลบ 3 เหลือ 4 6 ลบ 6 เหลือ 0 ได้ 4,380 ซึ่งน้อยกว่า 4,500 ได้ 1 เดือนนะคะ เดือนธันวาคมนะคะ 60,034 ลบ 59,046 14 ลบ 6 เหลือ 8 12 ลบ 4 เหลือ 8 9 ลบ 0 เหลือ 9 9 ลบ 9 เหลือ 0 5 ลบ 5 เหลือ 0 ได้ 988 ซึ่งน้อยกว่า 4,500 ดังนั้นนะคะ มี 2 เดือนที่มีปริมาณโลหิตคงเหลือน้อยกว่า 4,500 ซึ่งก็คือเดือนพฤศจิกายนและเดือนธันวาคมนะคะ ข้อ 5 นะคะ คำตอบก็คือ พฤศจิกายน และเดือนธันวาคม ต่อไปข้อ 6 นะคะ ตั้งแต่เดือนสิงหาคมถึงเดือนธันวาคม มีปริมาณการรับโลหิตทั้งหมดกี่ถุง โดยนำปริมาณการรับโลหิตตั้งแต่เดือนสิงหาคมถึงเดือนธันวาคมมาบวกกันนะคะ เดือนสิงหาคมนะคะ 64,420 เดือนกันยายน 62,204 เดือนตุลาคม 83,012 เดือนพฤศจิกายน 67,857 เดือนธันวาคม 60,034 นำมาบวกกันนะคะ หลักหน่วย 0 บวก 4 ได้ 4 4 บวก 2 เป็น 6 6 บวก 7 เป็น 13 13 บวก 4 เป็น 17 ใส่ 7 ทด 1 หลัก 10 1 บวก 2 เป็น 3 3 บวก 1 เป็น 4 4 บวก 5 เป็น 9 9 บวก 3 เป็น 12 ใส่ 2 ทด 1 หลักร้อย 1 บวก 4 เป็น 5 5 บวก 2 เป็น 7 7 บวก 8 เป็น 15 ใส่ 5 ทด 1 หลักพัน 1 บวก 4 เป็น 5 5 บวก 2 เป็น 7 7 บวก 3 เป็น 10 10 บวก 7 เป็น 17 ใส่ 7 ทด 1 หลักหมื่น 1 บวก 6 เป็น 7 7 บวก 6 เป็น 13 13 บวก 8 เป็น 21 21 บวก 6 เป็น 27 27 บวก 6 เป็น 33 ได้เป็น 337,527 ถุง ดังนั้นข้อ 6 นะคะ คำตอบก็คือ 337,527 ถุง